สวัสดีเข้าสู่บ้านสวนภูวดิตค่ะ วันนี้เราพา มาดูคลาสของเราที่เราสะสมไว้นะคะ เริ่มต้นด้วย คาบิวตี้ ใบเขียวๆลายๆแบบนี้สวยมากค่ะ ต่อไป คล้าแววมยุรา แล้วก็ ขาลิบบิ้น ขาใบละพัน สีขาวๆเงินเงินสวยมากค่ะ แล้วก็ พญาค้าทองนะคะ ต้นนี้ใบออกสีชมพูสวยเหมือนกันค่ะ แล้วนี่ นกคุ้มค่ะ เขียวๆลายๆสวยๆเลย ตามมาด้วย คล้าแตงโม ลายสวยอีกเหมือนกัน แล้วนี่ คล้าโมเสส ลายที่ไม่เหมือนใครค่ะ แล้วนี่ ใบลายลายกระดูกสีชมพูแบบนี้ ค้ามาลันต้าเลสนะคะ แล้วตามมาด้วยค้าใบตอง ลายสวยๆทั้งนั้นเลย แล้วนี่ คล้ากระต่ายชมจันทร์นะคะ ตามมาด้วย ค้าพลอยไพลินด่างค่ะ แล้วนี่ ม่วงนารีค่ะ ตามมาด้วยนกยุงเขียว ขาคิมสัน ใบสีม่วงๆ ขอบสีดำสวยมากค่ะ แล้วนี่ คล้าเสือโคร่ง คล้าเสือโคร่งกับ คล้าม้าลายนี่จะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าคล้าม้าลาย สีจะอ่อนกว่าคล้าเสือโคร่งนิดนึงค่ะ เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ นี่คือคล้าขุนแผนของเราค่ะ คล้าขุนแผนคือเสน่ห์ขุนแผนนะคะตัวนี้ และตัวนี้คือ ขุนแผนเรียกทรัพย์นะคะ ตัวนี้เส้นลายจะเป็นสีขาวนะคะ ต่างกับคล้าขุนแผนที่เส้นลายเป็นสีชมพูนะคะ และส่วนนี้ ลายนี้ คล้านกกาเหว่าค่ะ และจบด้วยคล้าที่ใบไม่เหมือนใครสวย คือคล้าราชภัฏค่ะ ใบจะด่างขาวสวยมากค่ะ ค่ะ และวันนี้เราก็ขอจบคล้าไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันวันหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีบ้านสวนภูวดิตค่ะ